ค่ะทุกคน อันนี้ เราก็อยู่แถววัลเล่นะคะ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็จอดรถนะคะ พัก ป๋าเหล่แก พาเดินนะคะ ก็เลย จอดรถ จอดรถนะคะทุกคน เดี๋ยวจอดรถพักนอนหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ติดภูเขานะคะ เพื่อไม่ให้รอ นะคะ ทุกคนมานี่นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาที่เราลงมาเมื่อกี้ค่ะ ที่ขึ้นไปเดิน อุ้ย มาดูสวนองุ่นกันค่ะ ไปดูสวนองุ่นกันนะคะ ว้าว ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า <laughs> ก็จะเป็นทางรถไฟนะคะ ก็จะขึ้นไปไม่เห็นนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ โอ้ บรรยากาศก็จะมีลมนะ ทางฝั่งนู้นก็จะเป็น ไร่องุ่นนะคะ โอ้ย ลมแรง ลมแรงนะคะ ก็จะเป็น เขาจะทำไร่องุ่นกันนะคะทุกคน โอ้ ลมแรงนะคะ ลมแรงมาก เห็นไหมคะทุกคน เห็นบรรยากาศไหมคะ ติดภูเขานะคะ แก แกขับรถมารับ บ้านแล้วก็ไปเดิน เดินกันสามชั่วโมงนะคะ ตอนนี้แกก็เลย ขอนอนพักตาหน่อย ไปขับต่อ แกไปแกวันนี้แกก็เดินได้เยอะละป๋าเหล่ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดนะ จอดรถ เวลาพัก เพื่อไม่อันตรายนะคะ ก็จะมีที่จอดรถนอน แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ ลองไปเดินดูข้างบน โอ้ย รู้สึกว่าจะเหนื่อยเหนื่อย แถวนี้ก็จะเป็น ส่วนมากเขาจะทำไร่องุ่นกัน ทำไร่องุ่นกันเยอะ ภูเขาข้างบนนั้น จริงๆแล้ว ถ้าเราเดินนะคะ นี่ก็จะเป็นธรรมชาติ ติดภูเขานะ ก็จะจอดรถพัก พักนอน ก็ปล่อยให้แกนอน โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะของ วาเล่เนี่ย ก็ต้อง เป็นเมืองวาเล่นะคะ วาเล่เขาก็จะมีแต่ภูเขา เขารอบนะคะ แล้วก็ไร่องุ่น เห็นไหมคะข้างบน มันจะดูมืดๆ พี่ณีก็มี มีความรู้สึกว่าเหนื่อย มีความรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกัน โอ้ โอ้ เหนื่อยมากนะคะ เหนื่อย วันนี้เดินสามชั่วโมงฝ่านะคะ ยังไม่ได้กินอาหารเที่ยง กินแต่ สลามี่หน่อยนึง กินสลามี่หน่อยนึง ได้กินสลามี่นิดนึง นั่งพัก